ครับผมสวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยยี่สิบนะครับผมวันอังคารเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อกองทุนกันนะครับ อ่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ K Plus อ้าว K Plus ของเราไม่สามารถอ่านหน้าจอได้นะฮะเราลองซื้อผ่าน K m a Fund ให้ดูก็ได้ไม่แน่ใจว่าจะอ่านหน้าจอได้ไหมครับ โอเค น่าจะอ่านได้อยู่นะอ่ะ แต่กองที่เราจะซื้อนะผมเนาะเดี๋ยวเราจะไป NASDAQ ร้อย แบบปันผลนะครับผมเนาะ NASDAQ ร้อย เดี๋ยวผมมา เราซื้อกันนะครับ โอเค ยอมรับเข้าไปนะครับผมเนาะอ่ะห้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับผม นี่ตรงนี้ก็สามารถตั้งได้นะผมเนาะว่างวางเงินเดือนเราออกแบบเนี้ยซื้อล่วงหน้าตั้งแบบ ดี ซี เอ แบบนี้นะผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรากดซื้อไปนะผมเนาะผมคิดว่าน่าจะทำวันในการถัดไปนะผมเนาะเพราะว่าตอนนี้เวลา ทุ่มครึ่งแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตลาดเปิดมาก็จะ ยื่นอัตโนมัติเลยนะผมเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะเราก็จะได้รับวันหน่วยลงทุนวันที่ ยี่สิบสองนะผมการชำระก็จะหักผ่านบัญชีของเรานะครับผมเนาะ โอเค จากนั้นเราก็ยืนยันนะผมเนาะ อันนี้ผมอันนี้เราสามารถอ่าซื้อผ่านในแอปของ กสิกรก็ได้นะ แต่อันนี้ผม ซื้อมาไอ้นี่ไง มาให้ดูของแอปเคนเคนไมฟันนะผมเนาะ เมื่อเราซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะบอกนะผมเนาะว่าโอเคโอเค ซื้อซื้อเรียบร้อยแล้วนะอะไรแบบนี้นะผมเนาะ